สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องปู่ของยาพา
นี่ละ
family นะคะ
อืม
ไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้วนะคะ ภารกิจหลายแอดก็ได้ ตากล้องยาผ้าก็ได้ อาทิตย์เมื่อกี้นี่ก็เสาร์อาทิตย์เมื่อกี้ก็ยาผ้ากับมีภารกิจ ติดอันงานงานศพญาตินะคะก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ
อันละ อันนี้เวลา
เบิ่งเบิ่งยาผ้า เฮ็ดน้ำอีหยังอะเนี่ย
เจ้าก็เอาผักสะอ่อน
อีหยังก่อนนี่เขาเรียกว่าหยังก่อนนี่
ผือหน้า
ผือนา
ผือนาไม่ใช่ผือโมก
ครบรอบ ครบรอบเฮ็ดน้ำผืออีกแล้ว
อืม
เฮ็ดน้ำผืออีกแล้ว ครบรอบอีกแล้ว
อืมจะนี่ได้ ย่างนั่นละย่างแล้ว
ติบข้าวก็ย่างและล่ะ เอฟซีเอ้ย
อืม ย้ายทีนี้
คนรอก็ได้ บ่กินหน่วยตามคิวนะคะ
หาหน่อย
ฮะได้หาหน่วยหนึ่ง
เออ ถ้าเกิดไปเรื่อยนี่ก็เขาเอามาแต่หน้า
อืม เฮ็ดน้ำอันไหลก่อนมื้อนี่ ไหลบ่หรือผือก็
ผือหน้าผือหน้า
ผือนาผือนา ปีที่แล้วก็ไปถ่ายคลิปตอนเพิ่นลุกอยู่ ปีนี้ยังบ่ได้ไปถ่ายนำ ได้มาจักมัดแล้วปีนี้
มาหลายเลยเด้ น่าจะอ่อนมันก็เห็นโอ้ย ข้างในกับเขาเหลืองกับโบลง คนไหม อันนี้เขาก็ของ มันผือหลายกว่าเขา
ไปลกหญ้าออกให้เขาเจ้า ลกหญ้าออกให้อั่น
อืม เขาปาดเอา
เจ้าของนา เอามาได้ทุ่งเลยเนี่ย
เอาก็หน้าไม่เองนะมองเต้า
มาได้หน้าไผเนี่ย หมองเก่าที่เราไปปีที่แล้ว
อืม มองเข้าไปนะ ไม่ใจนี่ไร เอาไปเอามากขึ้น
มื้อนี้ก็ไปบ่
ไปไปลงบ่ายโมง
อืม
ก็ได้
เอามาเลือก มาอัน เอาหยังนะ เอาเข็มบ่
มาแล้วไปเอาถึงขีดเออขีดกาบมันออก
เอามือนี่บ่ อ๋อจีกออกจากกัน
เดี๋ยว เราถึงเรามาจะต้องเกิดก็ได้ หาห่อกระต้มนะคะว่างานบุญเลย
อืม
อืมมาฮือ
ภารกิจหลาย เพิ่นเก็บดูกแล้วบ่
มาแล้วมาฮือฮะ
มาเฮ้อบ่อืม
อึ้งห่อกระต้ม สองกอง
อืม
น้องมักหา มันก็เห็นไว้อยู่ตอนนี้ผม
บ้านเงียบเหงามื้อนี้ ปู่พองบ่อยู่
ก็เฮ็ดง่ายๆเห็นนะ
คือบ่ไปนำเพิ่นเนาะ คือบ่ไปกกอกนำพวก
มันหมายไปเนาะ
ในเฝ้าเรือน
เออ
คือเสียบปลั๊กไฟ
จะมันฮ้อน
สิกินกาแฟอีกแล้วบ่
กินอยู่ โอ้ยเพื่อได้นอนนะ เมื่อคืนยังไป นั่นบัดที่คนหนึ่ง
อืมบ่ย้านบ่
<laughs> บ่ มันอย่างไรล่ะ
อากาศเริ่มเย็นแล้วเด้อค่ะทางบ้านนอกเราย่าพาก็เลยอาบน้ำอาบน้ำแล้วบ่
หนาวโอ้ย ตายแล้ว
อาบแล้วใส่เสื้อแขนยาวกินข้าวอิ่มเรียบร้อยค่ะ
เออ เมื่อคืนก็หนาวใส่ยังว่าไปนอนวัดแก
อืม
บ้านนี้แม่หมอนยังมาเจ้าโอ้ก็ลืมไปเอาผ้าห่มมาให้เจ้า
อืม
เย็นดีเมื่อคืน มันแก่แล้วนะไปทำไม มันสะอ่อนอยู่
เอามาเฮ็ดเสื่อเด้อค่ะนี่เด้อมาทอเสื่อนะคะบ้านอีสานเราเอิ้นสาดเนาะค่ะ
อืม
เฮ็ดไว้แลกข้าวว่าติเบะ
<laughs> นี่แหละอันไอ้วิทย์มันบอก
ป้าออนว่า
อืม
เจ้าไปอั่น
เนี่ยเพราะว่า
เอาอั่น
คนมานั่ง
เอาผือนามาอั่นสานไปแลกข้าวเนาะปีนี้มันแล้งเดะซะ อิหยังลุงเสือว่าหยัง
จองหมดแล้ว มันก็จะมากินมันนี่แหละ
ฮะ
มันก็จองแล้ว
ผู้ใดจอง
จักแล้วก็พวก
เอฟ ซี จองบ่
เออ
อืม เอฟ ซี ป้าออนบ่
มาเอาเศษมันนี่ดอก
เอฟ ซี ไผ เอฟ ซี ป้าออนบ่
เออ
โอ้บ่ธรรมดาเด้อขายได้เลยเด้อค่ะนี่เด้อมีคนจองแล้วเด้อ
อืม
ย่าพาก็เลยมันเนี่ยบัดนี้
มันเบิดจะมาไปเอาเหรอ
ติบข้าวก็บ่แล้วจักเทื่อคามาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ เฮ็ดหลายอย่างหลายบ่แล้วจักอย่าง
มันขับอีกแล้ว
อืม
ตากยังหลายตัวแล้ว
คัก นั่งสบายๆชิลๆเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดก่อนนอนนะคะตอนนี้สองทุ่มแล้ว ประมาณนี้นะคะคลิปนี้นะคะ ให้คนคิดฮอดย่าพาได้เบิ่งภารกิจค่ำคืนนี้เนาะว่าเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะห่างหายไปหลายวันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา Family ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ